คุณผู้ชมขาจำได้ใช่ไหมคะว่ามาตรฐานการติดตั้ง Air PSI ที่มีคุณภาพ นอกจาก แอร์ดี ช่างดีการติดตั้งต้องดีด้วย แต่จะเช็คอย่างไร ก็ต้องเช็คตาม QC 5 checkpoint และมีอะไรบ้างเรามาทำความรู้จักกันค่ะ การเช็คมาตรฐาน QC 5 checkpoint QC ที่ 1 ระยะห่างคอยร้อน คอยร้อนต้องห่างจากผนังไม่น้อยกว่า 15 เซนติเมตรนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทความร้อนได้สะดวก ทำให้แอร์เย็นเร็วขึ้น คอยร้อนเป็นอุปกรณ์ระบายความร้อนที่ต้องอาศัยลมหมุนเวียนมาก เพื่อให้การทำความเย็นเร็วขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องติดตั้งคอยร้อนให้อยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี ไม่มีอะไรบดบังค่ะ คอยร้อนมีการเคลือบสารอโนไดฟ์เพื่อเพิ่มความทนทานและป้องกันการกัดกร่อนของกรดเกลือ และมลพิษทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันรับประกันคุณภาพ 5 ปีเต็มค่ะ QC ที่ 2 ค่าสุญญากาศ มาตรฐานค่าสุญญากาศต้องอยู่ในระดับต่ำกว่า 1,500 ไมครอนนะคะ โดยผ่านเครื่องมือวัด Digital Vacuum Gauge สิ่งสำคัญก่อนการเติมน้ำยาแอร์ คือการดึงอากาศออกจากระบบปิดของแอร์ให้หมดค่ะ เพราะถ้าอากาศยังมีในระบบปิดนั้น จะทำให้น้ำยาแอร์ปนกับอากาศ มีเสียงดังรบกวน แอร์เย็นไม่เต็มที่ค่ะ QC ที่ 3 แรงดันน้ำยาแอร์ ค่าแรงดันน้ำยาหลังจากเปิดเครื่อง 10 นาที ต้องอยู่ระหว่าง 140 ถึง 150 psi ในแอร์แบบ Fixed Speed นะคะ สำหรับแอร์แบบอินเวอร์เตอร์ ค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ 110 ถึง 120 psi ค่ะ และหากน้ำยาแอร์มีปริมาณที่น้อยหรือมากกว่านี้ จะมีผลต่อประสิทธิภาพการทำความเย็นและการประหยัดไฟค่ะ QC ที่ 4 ค่ากระแสไฟฟ้า ค่ากระแสไฟฟ้ามาตรฐานจะต้องไม่เกินตามสเปคที่ระบุในฉลากแอร์ทุกรุ่นนะคะ ค่ากระแสไฟฟ้าสำหรับการติดตั้งแอร์ต้องเป็นสิ่งที่คำนึงถึง เพราะค่ากระแสไฟมากเกินไปทำให้ค่าไฟสูงมากขึ้นนั่นเอง นอกจากฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่ต้องพิจารณาก่อนซื้อแอร์แล้ว ค่ากระแสไฟฟ้ามาตรฐานก็จำเป็นต้องอยู่ในระดับที่กำหนดด้วยนะคะ QC ที่ 5 อุณหภูมิ การวัดอุณหภูมิแบบดิจิทัลที่มีความแม่นยำสูงในการติดตั้งครั้งแรกต้องต่ำกว่า 15 องศาหรือ 17 องศา ในระยะเวลาไม่เกิน 5 นาทีค่ะ เพื่อให้ยืนยันว่าได้แอร์เย็นเร็วจริงๆ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของห้องและ BTU แอร์ที่เหมาะสมด้วยนะคะ 5 ขั้นตอนนี้สำคัญมากที่ต่อจากนี้คุณลูกค้าที่ติดตั้ง Air PSI หรือยี่ห้ออื่นๆ สามารถใช้หลักการนี้ในการตรวจเช็คงาน ความเรียบร้อย คุณภาพของงาน และการทำงานของช่าง หากได้มาตรฐานตามกระบวนการ 5 checkpoint แล้ว คุณก็สบายใจได้ว่าต่อจากนี้อีกนานหลายปี ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์แล้วค่ะ สร้างสรรค์โดย Air PSI เย็นเร็ว เย็นนาน เย็นล้านเปอร์เซ็นต์